ก็กราบสวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลงดันปลดพระกันอีกแล้วนะครับผมก็รอบนี้จะเป็นในส่วนของโลกสองนะครับนะก็มีน้องๆใน TikTok นะครับผมหลังจากที่เห็นคลิปที่พี่ลงไปแล้วเนี่ยก็ทักมาขอให้พี่ช่วยลงดันนะครับผมแล้วน้องๆแต่ละคนก็คือทั้งสองคน อยู่ได้แค่โลกสองนะผมเพิ่งเวลเจ็ดร้อยกว่าเองนะครับตามในคลิปเลยเนาะก็ถ้าน้องในคลิปอยู่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะครับผมที่ได้พระตื่นไปนะครับผมนะก็สบายๆชิวๆนะครับผม อ่าดังนั้นวันนี้น้องๆทั้งสองคนต่างก็ทักมาบอกว่าให้พี่ช่วยลงดันหน่อยนะครับพี่ก็เลย อ่าเอาน้องทั้งสองคนเนี่ยมาลงดันพร้อมกันเลยนะครับแต่พี่จะเป็นคนเดียวที่แบกนะครับผมแต่น้องทั้งสองคนก็คือจะเป็นคนที่รอจบดันอย่างเดียวนะครับนะโอเคก็เดี๋ยวพี่รอน้องๆเขากด กดอ่าอะไรกดสีเออรอรอรอกดสีก่อนนะครับ น้องๆเขาก็เลยบอกกันอยู่ว่ากดสีอ่าอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวขอตัดไปในดันเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ แล้วก็ตัดมาตอนที่เรา กดลงดันนะครับผมอ่า แล้วก็อยู่เกาะแรกนะครับผมนะแล้วก็เหมือนกับว่ามีน้องอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาได้พระตื่นไปแล้วนะผมแต่ตื่นมันจะตื่นแค่ skill แรกเลย หรือ skill ยังไม่ครบไปแหละนะครับน้องน้องเขาก็เลยมาให้พี่ช่วย ลงดันนะครับผมลงดันให้ skill มันครบมั้ง แต่น้องอีกคนหนึ่งคือเหมือนเพิ่งจะเป็นพระใหม่นะผมนะเป็นพระใหม่นะครับ ก็เลยมาขอให้พี่ช่วยนะครับผมน้องสองคนทักมา